เรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกาที่ปรากฏในหนัง battle ship เป็นเรือที่ทำลายล้างเอเลี่ยนได้ทั้งหมดและถูกชมลงในที่สุด USS John Paul Jones BDG 53 เป็นเรือลำที่ 3 ในเรือพิฆาตชั้นอาลีเบิร์กและเป็นเรือลำแรกในคลาสที่มีฐานประจำการอยู่ทางชายฝั่งตะวันตก ชื่อจอห์นพอลโจนมาจากกัปตันจอห์นพอลโจนในสงครามปฏิวัติอเมริกาเรือลำนี้ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือพิฆาตที่ 23 กองทัพเรือสหรัฐได้ปล่อยเรือลงน้ำเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม คริสตศักราช 1990 เรือประจำการอยู่ในฐานทัพเรือในซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเรือชั้นเรือพิฆาตใช้ลูกเรือทั้งหมด 210 คนหรือประจำการอยู่บนเรือซึ่งชื่อของเรือถูกตั้งตามชื่อของกัปตันเรือที่โด่งดังที่สุดของอเมริกาที่เป็นผู้ปฏิวัติอเมริกา ไปเรือรุ่นนี้ยังติดตั้งขีปนาวุธและเบื้องต้นต่อต้านอากาศยานและต่อต้านขีปนาวุธมาด้วยพร้อมกับขับเคลื่อนด้วยระบบพลังงานนิวเคลียร์หาข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ